สบายดีเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้บ่าวลาวสิพามาเฮ็ดลาบเนื้อครับลาบเนื้องัว ไปไปเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยครับ บ่าวลาวสิซอยเอาเด้อครับบ่ได้สับเด้อ มันสิมุ่น มักซอยครับ เพียเลยครับนี่ เพียงัว กรุงเทพบ่ได้ใส่สดๆเด้อครับต้มมาแล้วครับ ใส่เบิดเลย ข้าวคั่วครับผม ข้าวคั่วนี่ใส่จัก บ่วงหนึ่ง พริกป่นพริกป่นก็ใส่บ่เผ็ดปานใดหรอก บ่วงน้อยๆ บีเด้อครับ บีสดครับตัวนี้บ่แม่นบีขวด มักขมหลายก็ใส่หลาย ผมสิใส่บ่วงหนึ่งพอดี เกลือครับ เดี๋ยวใส่จักส่ำหนึ่งก่อนบ่นัวจั่งใส่อีก อ่ะอีกหน่อยหนึ่งก็ได้ ชูรสครับผม โอ้โอ้หลายโพด เอาออก เลือดครับผม เดี๋ยวต้นหอมมาใส่ทีหลังเลยครับ เลือดนี่ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายเลยครับ มักน้อยก็ใส่น้อย มักแดงไม่หลายก็ใส่หลาย หน่อยใส่เลือดอีกก่อน ต้นหอมนี่สิใส่ทีหลังนะครับ ให้พวกนี้มันเข้าเนื้อ โอเค ครับ ต้นหอมผักชีเลยครับ ของครบครับพริกกระเทียม โรยไปเลย สะระแหน่ครับ ใส่โรยหน้ามัน คนหน่อยหนึ่งก็พอเลย โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอกินกันเลยครับ